ถ้าวันนี้แฟนของคุณเนี่ยกำลังคลั่งรัก แต่คุณต้องการทำให้เขากลับมารักเรา กฎข้อที่1ครับ คุณต้องวางเกมครับ ให้สองคนนี้เขาต่อยกันเองบนสังเวียน แต่คุณอยู่ด้านนอกครับ รอชนะครับ2คือการหยุดตามก่อน ห้ามทักคนใหม่ไปด้วย หรือห้ามทักแฟนคุณไปด้วย ห้ามเด็ดขาดเลยครับ ห้ามขยับไปหาเขาครับ ห้ามง้อ และห้าม no contact ครับ3ครับ การไม่ลบรูปคู่ ระหว่างคุณ กับแฟนครับ ปล่อยภาพเหล่านั้นเอาไว้แบบนั้น เพราะคนคนหนึ่งที่เป็นแฟนใหม่ของคุณ เขาก็แค่อยากรู้ครับว่าแฟนเก่าของแฟนของผู้หญิงคนนี้หรือของผู้ชายคนนี้มันเป็นใครเขาจะตามมาสืบ พอตามมาสืบก็ตามมาเห็นครับ พอตามมาเห็นก็เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดความเจ็บปวดครับ4ครับ การละลายกำแพงในใจ แฟนคุณครับ สิ่งที่คุณต้องบอกคือเข้าใจครับ สิ่งที่คุณต้องบอกคืออะไรเห็นด้วย สิ่งที่ต้องบอกคือฉัน ก็มีส่วน ทำให้เรื่องนี้เนี่ยมันแย่ครับ คุณต้องบอกว่าคุณเห็นด้วย สิ่งนี้จะทำให้อีกฝ่ายมันวางอีโก้ลง มันวางอาวุธลงที่มันมองว่าคุณเป็นคนแย่ มันมองว่าคุณเป็นภัยร้าย มันมองว่าคุณเป็นคนไม่ดี มันมองว่าคุณเป็นคนทำให้มันเจ็บปวด มันจะเริ่มลดทอนความโกรธลงมา 5 ครับ โพสต์โชว์การพัฒนาชีวิต บวกกับการมีคู่แข่งเช่นไรครับ การปาร์ตี้ บวกกับการถ่ายภาพกับเพศตรงข้ามครับ โชว์ชีวิตก้าวหน้าของคุณครับ ความสัมพันธ์นี้คุณจะกลับมาพลิกสถานะได้เมื่อไหร่ คือวันที่เขา คือสองคนนี้มันอาจจะมีปัญหากันเองครับ มันอาจจะบ่นกลได้ก็ตามแต่กันเองครับ แต่พอมนุษย์เนี่ยพอรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ มันมีปัญหาสิ่งเดียวที่มนุษย์จะทำคือหันหลังกลับ หันหลังกลับมามองคุณทันทีครับ และพอหันหลังกลับมาเนี่ยคุณกลับกลายเป็นคนที่เลอค่ากว่าเดิม กลับกลายเป็นคนที่ดูดีมากกว่าเดิม กลับกลายเป็นคนที่ไม่เหมือนเดิม ทำให้คนรู้สึกว่าคุณน่าสนใจกว่าเดิมครับ คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง 10 เท่า ครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก6เล่มครับ เล่มที่1อีบุ๊ก100 ประโยคของคนมีเสน่ห์ จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่าง มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่2 100 วิธีอ่านใจแฟน ไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทัน แต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขา มูลค่า 1,990 เล่มที่3 100 โพสต์ของคนมีเสน่ห์ คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณ ถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่า มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่4อีบุ๊ก100 คำชมของคนฉลาด ถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย คนก็หลงรักคุณ แต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหน คนก็ไม่เห็นค่าของคุณ มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่5อีบุ๊ก100 checklist ของคนมีเสน่ห์ คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบ ถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตาม ถ้าตามต้องตามยังไง ถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไง ให้ได้ผลมากที่สุด และเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้ มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่6อีบุ๊ก100 ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า คนจะเห็นคุณค่าของคุณ เพราะคุณชี้นำสมองของเขา มูลค่า 1,990 บาท อีบุ๊กทั้ง 6 ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาท แต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 299 บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ 5 ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ 1 add Line ID @love_ ตอง9 2 เมื่อเข้าไปที่ Line แอดแล้วให้พิมพ์รหัส 299 3 บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ 4 แจ้งสลิปไปที่ Line แอด 5 บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง 6 เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ